พุ่น ข้างหน้าพุ่น
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ ขณะนี้เราก็อยู่ที่ เฟส8นะครับ เฟส8นะครับ ก็ จะเห็นนะครับก็จะมีทีมงานหลวงพ่อไพศาลนะครับที่ร่วมซ่อมแซมนะครับถนนเฟส8เนี่ยอยู่นะครับโซนแม่ชีเนาะ ก็ปัจจัยนะครับที่ท่านได้ร่วมกัน สมทบทุนกับครูประทุยมานะครับ 30,000 บาทนะครับนี่นะครับก็เป็นผลงานนะครับ ผลงานครับทีมงานของหลวงพ่อไพศาลเนาะที่มาร่วมซ่อมแซมถนนนะครับ แล้วก็ปัจจัยที่ทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมสร้างกันมานะครับที่ได้ร่วมปัจจัยกับครูประทุยมาเนาะก็ไม่สูญเปล่านะครับวันนี้ ก็มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับคุณทีมนะครับ สัญญาณชัดเจนดีเนาะ สวัสดีคุณพรนิพาด้วยนะครับ ก็เป็นเหตุนะครับที่ได้โพสต์ล่าสุดนะครับที่
นะ
มาซ่อมขอบถนนมาครับ
นะซ่อมขอบถนน เริ่มก็เลยจำเป็นต้องมาเทเคลือบไว้
เห็นไหม สวัสดีพี่ไร้ตัวตนนะ สวัสดีพี่ตุ๊กตาคนล่า
เงินที่ญาติโยม ถวายมาซ่อมถนน เงินที่ญาติโยมถวายมาซ่อมถนนก็มาทำตรงนี้แหละ ทำมาก็เลยได้มาไลฟ์วันนี้
คนไลฟ์ <laughs> คนไลฟ์ยัง
คนไลฟ์สด
อ๋อคนไลฟ์สดไม่อยู่
แอดมินเรียกไม่ถูก
<laughs>
สมองตื้อหมดแล้วแอดมินไม่อยู่ จะบอกว่า FC มันก็ไม่ใช่ เรื่องสัญ
เดี๋ยวกำลังเปลี่ยนเป็นสัญญาณโทรศัพท์ มาแล้วหลวงพ่อมาแล้ว
บอกต่ออะไรหรือบ่
ขอต่อได้เลยหลวงพ่อ
นี่แหละงาน ที่ ญาติโยมถวายปัจจัยมาก็เอามาทำตรงนี้แหละ เพื่อซ่อมถนน ขอบถนนเพราะเขาเทบางเกินไปถ้าเราไม่มา เอาปูนมาเคลือบไว้ มันจะ ชำรุดเร็ว ก็เลยเล็งเห็นประโยชน์ว่าถ้าเกิดเราเอาปูนมาเคลือบด้านข้างไว้เนี่ย กับเอาหินภูเขามาเรียงเรียงเป็นแนวเป็นแนวแล้วเทปูนทับ
อันนี้ซ่อมรอบเลยบ่หลวงพ่อ
ก็ซ่อมเป็นบางส่วน
อ๋อซ่อมเป็นบางส่วน
ไม่ได้รอบทั้งหมดหรอกถ้าซ่อมรอบทั้งหมดไม่พอหรอก ก็ประมาณ
60%
60-70 70% นู่นแหละที่เคลือบมา
นี่ก็เป็นงบประมาณใช่ไหมครับ 30,000 บาทนะน้องหลวงพ่อที่เขาร่วมกันเข้ามา
ใช่งบประมาณ 30,000 บาทที่ไร้ ที่พระอาจารย์ท่าน ได้ บอกบุญญาติโยมไปแล้วนั่นแหละ
ล่าสุดนี่เองเนาะ
ใช่ล่าสุด ก็มาทำวันนี้แหละ
เฟส8เฟส8รอบที่2หรือเปล่านะที่เทถนนไปนะหลวงพ่อวันนี้มาซ่อมขอบ
ซ่อมขอบ
โอ้
เทถนนมันรอบที่สอง
อ๋อที่แรกก็มีญาติโยมมีโยมเข้ามาซ่อมขอบให้ใช่ไหมครับ
ซ่อมโซนโน้นมั้ง
อ๋อ
โซนโน้นโซนแรก
ที่ว่าเขาซ่อมไม่เสร็จหลวงพ่อก็เลยต้องมาทำเองบ่
ตอนโยมเขามาเทเขามาเทตอนแรกเขามาเทอย่างเดียว
อ๋อ
เขาไม่ได้เคลือบข้างไว้แล้วดินมันแบบว่าถนนมันสูงแล้วดินมัน คือ มันเทไม่เรียบร้อยอ่ะ ถ้าเกิดว่าฝนตกมาเนี่ยไอ้ดินมันน้ำฝนซ้อดินออกเนี่ย ถนนมันจะลอย
ครับ
มันจะเห็นขอบถนนแล้วมันจะซ้อเข้าไปเรื่อยแล้วมันจะเป็นโพรง เนี่ยมันเคลือบไว้เนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้ถนนเป็นโพรงซ้อด้านข้าง
ก็ทำเผื่อไว้หน้าฝนด้วยเนาะนี่
หน้าฝนถ้าเราไม่ทำไว้ก่อนหน้าฝนมานี่มันจะ
เรียบร้อยเลย
พัดดินหนีน้ำพัดดินหนีแล้วเราจะทำงานยากกว่าเดิมอีก
คนเข้ามาแล้วคนเข้ามาแล้ว
เทขอบนอกนอกขอบนอกไม่ต้องเท เขี่ยขอบในเท่านั้น
สัญญาณยังพอได้อยู่นะ
เฮ็ดแบบบ้าๆบอๆเนาะ โยมมันก็ได้ ปูนมาเทก่อนนี่ มันคิดจังได ข้างๆมัน มึกสิมาเทบางปะนี่ แบบบ้าๆบอๆเนาะ โยมมันก็ได้ ปูนมาเทก่อน มันคิดจังได ข้างๆมัน มึกสิมาเทบางเนี่ยถ้ารถปิกอัพแล่นมาเหยียบรถหนักๆรถบรรทุก ก็จักสิแตกหรือย่านแตกอยู่ดีนี่
มีอย่างอีกบ่หลวงพ่อ
นะ
<laughs> บอกบ่ออกเลยนะผม <laughs>
นี่แหละเนื้องานก็ประมาณนี้ละ ว่าจะให้มันจบวันนี้จะจบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
แต่งบประมาณรอบนี้ก็พอแน่แน่ แน่นอนหลวงพ่อ งบประมาณรอบนี้
งบประมาณรอบนี้ยังไงนะ
พออยู่เนาะ
พอ
รอบนี้
ปูนก็เริ่มขยับตัวขึ้นราคาแล้ว ลูกละ20 บาทแล้ว ขึ้นมาอีกลูกละ20เคยซื้อ130ด้วยนี้ไหม ใครว่าเป็นคนทำปูนขาย มันไม่เห็นใจคนจนเลยเนาะ
นี่ครับสิ่งที่ทุกท่านได้ร่วม สมทบทุนบางทีเขาร่วมบุญมากครับ
อ๋อ เดี๋ยวญาติโยมนะ ใครอยากจะฝากเนื้อนาบุญไว้ กับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์